สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตอรดีแบนแอนอรดีนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาซอแอนเล่นอยู่ที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นขอนแก่นนะครับเดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับ
ที่อายอ่านข้อความนี้น้องได้มาฮอดรังสี กำลังขี่รถเมื่อบาน บ่อาจแบกรับกับการถูกอายทำร้ายใจกัน เมื่อน้องหมดความสำคัญก็เลือกที่ได้ ที่กลับไปหา เจ้าคงคิดว่าน้องมา บ่เอา อยากนอนก็หอบกระเป๋า เอาจริงแล้วก็บอกลา ก็หลายเทื่อโพดที่อ้ายขอโทษแล้วผิดสัญญา จึงขอไปจิบดาบลา ลาลงลาทุกความเป็นไป เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บ่ จะคอยดูอาย บอกว่าน้องยังสำคัญเอาบอกมีกัน หากเหลือใดเปลี่ยนใจน้อง สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ชายเด็ดพริกสิบเม็ดยังเด็ดสิบเอ็ดระดาวเดียวกัน หนุ่มไหนชอบก็เชิญนะจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม โอ้ยตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนน่าถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้
และนั่นคือบรรยากาศในค่ำคืนที่ผ่านมาส่วนวันนี้นะครับซอแอนมีงานอยู่ในช่วงของกลางวันนะครับอยู่ที่อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะครับแฟนคลับนะครับก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจนะครับสำหรับงานเลี้ยงขอบคุณลูกค้าบริษัทคูโบต้าเบญจพลนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่คืออีกหนึ่งข่าวสารที่หยิบมาอัปเดตนะครับ